สวัสดีครับ ผม 7CAT นะครับ วันนี้มาพูดถึงดันแมกมากันหน่อยนะครับ หลายๆท่านเนี่ยก็คงทราบดีกันอยู่แล้วนะฮะ ว่าดันเนี้ยมันได้ทั้งเงินและก็ทั้งเลเวล มอนที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุเดียวกันหมดนะครับ ผู้เล่นไหนที่งบน้อยก็สามารถเลือกอาวุธชิ้นเดียวมาก็ได้นะครับ ก็คือธาตุน้ำ ในตอนนี้นะครับผู้เล่นใหม่ใน ROPC ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดนะ คนเก่าไปคนใหม่ก็มาแทน มันก็จะวนเวียนกันอยู่แบบนี้นะฮะ ดันเจียนแมกมานะครับ วิธีมาก็ให้ผู้เล่นมาที่ Juno Field 03 ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะ ผู้เล่นสามารถเอาพิษมายืนหน้าวาร์ปก็ได้ เมื่อ SP ตัวหลักหมดก็ให้ดึงกลับมา เพราะ map นี้นะครับ save warp ได้ ภายใน dungeon ชั้นที่ 1 ก็จะมีคาโฮ ลาวาโกเลม บรัสเซอร์ มีกิซี่ แล้วก็เอ็กโพซันนะครับ คาโฮเนี่ยมันเป็น monster ขนาดกลางปีศาจไฟ 4 ซึ่งแพ้น้ำหนักเลยนะ เลือดมันมีอยู่ 8,400 ให้ base EXP อยู่ที่ 3,900 drop แอลกอฮอล์ไฟใหญ่ และก็ขยะอื่นๆ การ์ดมันเนี่ยใส่กับอาวุธนะ โจมตีธาตุดินแรงขึ้น 20% ลาวาโกเลมเป็น monster ขนาดใหญ่ไร้รูปร่างไฟ 4 ให้ EXP อยู่ที่ 6,400 แต่เลือดมันเยอะอยู่นิดนึงนะ ดอกฟูลูสนับไฟใบไว้ การ์ดมันเนี่ยทำให้เราตีโกเลมแรงขึ้น 30% สามารถใช้ตีตัวมันเองได้ บรัสเซอร์ตัวลูกไฟนะครับ มันเป็น monster เลือด13 ขนาดกลางปีศาจธาตุไฟ เลือดมันมีอยู่ 8,200 ให้ EXP อยู่ที่ 3,100 job 1,800 drop ขยะราคาดีนะฮะ การ์ดมันก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ มีกิซซี่นะครับ เป็น monster เลเวล68 monster ขนาดใหญ่ ประเภทสัตว์ธาตุไฟ เลือดมีอยู่ 10,000 ให้ EXP อยู่ที่ 3,300 job 2,000 drop โอดินเบสนะครับ บางเซิร์ฟอาจจะจำกัดการ drop ไว้ ค้างคาวไฟเป็น monster เลเวล46 นะ เป็นมอนขนาดเล็กประเภทสัตว์ธาตุไฟ มีเลือดอยู่ 8,000 ให้ base EXP อยู่ที่ 2,400 job 1,600 ไอเทมที่ drop นะครับ ก็มีขยะราคาดีทั่วไป ซึ่งมันก็มีดอกม่วงอยู่ด้วยนะฮะ โดยดอกม่วงเนี่ยในเซิร์ฟที่ไม่มีกิฟเนียสามารถมาล่าตรงนี้ได้นะครับ และมันก็ยัง drop โอลีเล็กเพิ่มเติม ส่วนการ์ดมันนะครับใส่กับรองเท้าทำให้เราเนี่ยได้รับ EXP เพิ่มขึ้น 10% จาก monster ประเภทมังกร แต่เราก็ได้รับ damage เพิ่มขึ้น 20% จากมอนมังกรนะ monster ในชั้นที่1นะครับก็จะมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ ประเภทปีศาจไร้รูปร่างสัตว์ซึ่งไม่เหมือนกันเลยนะฮะ แต่ที่เหมือนกันอยู่หนึ่งอย่างก็คือธาตุไฟมันแพ้น้ำหมดเลยนะ ในชั้นเนี้ยผู้เล่นสามารถใส่แค่ 2V บวก7ธาตุน้ำมาตีก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการ์ดหมีดำแล้วก็ยัดการ์ดตีธาตุต่างๆ บวกเคลือบน้ำด้วยก็ดีนะ ถ้าเจาะจงตีโกเลมก็ใส่เป็นการ์ดวัวไข่เปโกะตีธาตุแล้วก็ให้เคลือบน้ำเหมือนเดิม เพราะโกเลมเนี่ยเลือดมันเยอะกว่ามอนสเตอร์อื่นๆ มอนสเตอร์ในชั้นที่ 2 นะครับ ก็มี Bracer จากชั้นที่ 1 เพิ่มเติมมาก็คือ Nightmare Terror เป็นมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ปีศาจความมืด เลือดมันมีอยู่ 22,000 ให้ base EXP อยู่ที่ 6,600 job 4,300 ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะ drop ขยะราคาดีทั้งนั้นเลยทั้ง Blue Herb Blue Pearl เกือกม้า กึ่งตัน rosary ต่างๆ การ์ดมันใส่กับเสื้อนะฮะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสไล่ curse ใส่คู่ต่อสู้ เมื่อเราได้รับ Physical Damage Diabolic นะครับ เป็นมอนสเตอร์ขนาดเล็กปีศาจธาตุความมืด เลือดมันมีอยู่ 9,600 ให้ base EXP อยู่ที่ 3,600 job 2,200 drop Evil Wing Evil Horn Bustan Gata Curse และก็อุลิใหญ่ ส่วนการ์ดมันเนี่ยราคาดีนะฮะ มีโอกาสทำให้เราได้รับ 5 SP เมื่อเรากำจัดมอนสเตอร์ประเภทปีศาจด้วยการโจมตี Physical Damage นะ มังกรแดงเป็นมอนสเตอร์ขนาดกลางประเภทมังกรธาตุไฟ เลือด 17,000 ให้ base EXP อยู่ที่ 3,400 job 2,000 drop ขยะราคาดี มังกรฟ้าเป็นมอนขนาดกลางประเภทมังกรธาตุไฟ ให้ base EXP อยู่ที่ 3,400 job 2,000 เท่ากับมังกรแดงนะฮะ drop ขยะราคาดีต่างๆ แล้วก็การ์ดมันเนี่ยรู้จักกันดีนะครับ ตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆเนี่ยราคาแพงมาก มันจะยกเลิกการฟื้น SP นะครับ แต่เราเนี่ยจะได้รับ 10 SP ทุกครั้งที่กำจัดมอนสเตอร์ด้วย Physical Damage ตอนนี้การ์ดมันก็ยังราคาดีอยู่นะครับ เพราะยังสามารถใช้ได้ในหลายแผนที่ แมงป่องนะครับหรือกิ๊กเป็น monster ขนาดกลางประเภทสัตว์ธาตุไฟ มีเลือดอยู่ 8,400 ให้ base EXP อยู่ที่ 3,900 job 2,000 drop ไฟใหญ่แล้วก็ขยะทั่วไป การ์ดมันเนี่ยทำให้เราได้รับ 5 SP ทุกครั้งที่กำจัด monster ประเภทแมลง ด้วยการโจมตี Physical Damage มอนสเตอร์ในชั้น 2 เนี่ยจะมีธาตุอยู่ 2 แบบก็คือธาตุมืดและก็ธาตุไฟ ธาตุความมืดเนี่ยนะครับก็คือ Nightmare และก็ Diabolic นอกนั้นก็จะเป็นธาตุไฟทั้งหมด ผู้เล่นที่มาตีนะครับก็สามารถใส่ธาตุน้ำมาอย่างเดียวเลยก็ได้ จะเป็น 2V บวก7หรือบวก 5 ก็แล้วแต่งบนะ หากมีงบหน่อย ก็อาจจะเป็นดาบ2รู3รูยัดการ์ดตีขนาดหรือตีธาตุแล้วก็เพิ่มเติมด้วยเคลือบธาตุนะครับ ถ้าเจาะจงเป็น Nightmare Terror และก็ Diabolic ก็อาจจะเป็นใส่การ์ดสตูปมาตีปีศาจเลยก็ได้ อีกรูนึงก็ใส่เป็นการ์ดเพิ่ม damage เช่นเดิมนะครับ อาศัยเคลือบธาตุเหมือนเดิม เพราะ Nightmare นะครับเลือดมันเยอะ ส่วนมอนตัวอื่นๆเนี่ยเลือดมันน้อย อาศัยเคลือบธาตุอย่างเดียวแล้วก็การ์ดเพิ่ม damage อีกใบหนึ่งเวลาโบนะครับก็อาจจะทำให้ตายในฮิตเดียวได้ แต่ถ้าผู้เล่นจะเอา SP จากมอนปีศาจก็ยัด Diabolic ก็ได้ หรือจะเป็นกรฟ้าก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าคุณใส่กรฟ้าเนี่ยคุณจะไม่มีเสื้อกันไฟเลยนะฮะ เพราะ monster ในดันนี้นะครับใช้ skill กันมากและใช้บ่อยด้วยนะ มีทั้ง Metal Storm Firewall Fireball และก็อื่นๆอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งมอนมันเยอะด้วย ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ ซึ่งมอนมันเยอะแล้วมันใช้ skill พร้อมกันเนี่ย damage ที่คุณได้รับมันเยอะนะครับ การใส่อาวุธคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ damage ให้มันสูงๆ เอาแค่ให้มันตายภายในฮิต2ฮิตก็พอแล้วนะ จะได้ไม่ต้องเปลืองกันมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมและอย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
And if it wasn't you, I wouldn't want anybody close.